กินอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวที่ที่เรามานั่งตรงนี้นี่มันโรแมนติกมากเลยนะ มันยิ้มเลยใช่ไหม
ยิ้มแล้วตีน้ำแล้ว
อ่ะโอเค
ตีน้ำแล้วด้วย คืออันนี้นะคะเป็นของที่นักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวที่นี่ทิ้งไว้นะคะ
สวัสดีครับ เที่ยวตามใจลูกเมีย อี พี นี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูลครับ เราอยู่ที่ล่องแก่งวังสายทอง ไม่เห็นใครเลยอ่ะอันนี้ก็คือว่าเด็กๆนะฮะ กับแม่มายนะครับ พาน้อง เจ เค มานั่งกินอาหารริมน้ำริมน้ำนี่สวยงามมากเนาะ
จะตกน้ำอยู่แล้วเนี่ย
ตกหน้าหน้าขาวเลยอะ แล้วนี่น้องดีเจครับ กินอะไรอยู่ครับ เดี๋ยวที่ที่เรามานั่งตรงนี้นี่มันโรแมนติกมากเลยนะ มันริมน้ำแบบ
มันร้อนมาก
ตรงนู้นมีคนล่องแก่งด้วย นะฮะ วันนี้สวยงามมากครับ มีคนล่องแก่งนะฮะ อ่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินของเรา เป็นความน่าสงสารที่ หาที่เปรียบไม่ได้ วันนี้คนเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำกันด้วยนะฮะ นี่น้อง เจ เค นะฮะ ร้องไห้ แต่ตอนนี้ยิ้มแล้ว เพราะแม่มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าน้องจะอยากลงน้ำหรือเปล่านะครับ อยากลงน้ำไหม โอ้ย แม่มายตอนนี้ก็กำลังพาน้อง เจ เค ไปตรงนู้น ระวังนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะที่รัก ส่วนเด็กๆตอนนี้ก็นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ เล่นลำธารนี่บอกว่าสนุกกันมากเลย หลายคนชอบบอกว่า เราเนี่ยชอบเที่ยวแต่ที่แบบแพงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ ที่ที่บอกว่าไม่ต้องใช้เงินเหมือนที่เนี่ยครับ ขับรถมาถึงแล้วก็เล่นน้ำเลยเนี่ย เราก็เราก็มาได้ เราก็มา enjoy ได้ ที่นี่มันก็สวยด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวรอบๆ นี่ข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นลำธารผม ชอบมากเลยลำธารอย่างนี้แบบ อยู่ได้สองสามวันสิวขึ้นด้วย <laughs> การถือโทรศัพท์ลงน้ำนี่มันเป็นความเสี่ยงสูงมากนะฮะโทรศัพท์ของแม่ไม้ไม่รู้กันน้ำหรือเปล่า ฉันจะเป็นเหมือนจระเข้ จริงๆน้ำตรงนี้ตื้นนะ อ่ะยืนก็ <laughs> แต่แกล้งแบบว่ากลิ้งไปอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้น้อง เจ เค ลงลำธารนี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ก็สีหน้าโอเคอยู่นะ เหมือนตอนลงสระน้ำอะ น้อง ร้องยัง
อยาก
หน้าเยเกแล้วอะ
<laughs> น้องเย็นไง ได้อยู่แบบเหมือนเหมือนมองพ่อด้วยแววตาที่แบบว่าพ่อขาช่วยหนูด้วย
อึบจิ้ว อึบ จิ้วเอาละลงเต็มตัวแล้วเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอยู่นะ
โอเค อาจจะหนาวหนาวนิดนึง เริ่มขาว่ายน้ำแล้ว ร้องไหม
ไม่ร้อง แต่ปากสั่นหน่อยๆสีหน้าปลื้มปริ่มมาแล้ว
อ่า หนาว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  สีหน้าคือ อ่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า
มาแล้วมาแล้ว
อย่างนี้ชอบ
<laughs>
อย่างนี้ชอบแล้ว <laughs> แรกๆอาจจะหนาวหน่อย แต่พอลงแล้วก็ปรับตัวได้แล้วก็โอเค แต่จะไม่ให้น้องเล่นนานเกินนะฮะ อึบชึม โอเค ลำธาร
พวกพี่ๆอ่ะอย่ามากวนน้ำให้ขุ่นดิ
อย่ามากวนน้อง
เออ
อย่ามากวนน้ำให้ขุ่นอย่ามากวนน้อง
น้องเล่นตรงไหนมันก็มาเล่นตรงนั้น
เป็นยังไงบ้าง
ชอบ
ยิ้มเลยใช่ไหม
ยิ้มแล้วตีน้ำแล้ว
อ่ะโอเค <laughs>
ตีน้ำแล้วด้วยเนาะ
โอเค นั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เที่ยวที่แพงๆอย่างเดียว ไปเที่ยวแบบ ป่าเขาลำเนาไพร เราก็ไปบ่อย เนี่ยครับคือการได้มาใช้เวลาดีๆร่วมกันระหว่างครอบครัวนะครับ เราไปที่ไหนก็ได้ขอแค่มีคนในครอบครัว ถ้าใครยังไม่เคยลอง ความสุขอย่างนี้ลองลองดูครับ ลองหาดู ลองขับรถไปเที่ยวกันดู ลองวางแผนไปเที่ยวกันดูครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะแยะมากมาย อย่างเงี้ยผมว่าความสุขที่มันมันปริ่มๆมาก มันมีความสุขที่ที่แท้จริงของมันขึ้นมาครับ อาใช่ไหม <chuckles> นี่หน้าตาความสุขเป็นอย่างงี้
ตอนนี้ของที่เราเอามากินด้วยกันนะคะ เราก็เก็บกลับหมดเลยนะคะ ทั้งเศษอาหารถุงพลาสติก
พามาได้ก็ต้องพากลับได้ครับ
ใช่ค่ะ
มันไม่ดีเลยที่ถ้าเรามองอีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ คืออันนี้นะคะเป็นของที่นักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวที่นี่ทิ้งไว้นะคะ คือขยะเกลื่อนมาก มันไม่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้ไม่สวยงามไม่น่าดูแล้วเนี่ย สภาพสิ่งแวดล้อมก็จะแบบเสียเพราะพวกขยะพวกนี้ด้วย อันนี้ของที่เราพามานะคะ เราก็จะเอากลับหมดเลย
ขยะพอมาแล้วเนี่ยมันมีการทิ้งสะสมกันสะสมกันสะสมกันแล้วคิดว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของอบตหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ครับเรามาเที่ยวที่ธรรมชาติอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ทุกคนที่ต้องช่วยเหลือกันนะครับไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมช่วยเหลือธรรมชาตินะครับให้มันสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะครับคนที่มาทีหลังก็จะได้เจอความสวยงามเหมือนกับเราด้วยนะครับ <laughs> เอาละวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ